สวัสดีครับวันนี้
สวัสดีครับ วันนี้จะรีวิวเฮลิคอปเตอร์
ครับเฮลิคอปเตอร์นี้
เอ๊ะมันคืออะไรนะ
เฮลิคอปเตอร์ไง เราจะแกะกันเลยไหมครับ เดี๋ยวลุงขอรีวิวสักครู่หนึ่ง
แต่ตรงนี้ค่ะ
เป็นเฮลิคอปเตอร์สำหรับเด็กนะครับ Airplane Superfly Super Speeding จากประเทศจีนนะฮะ อันนี้ขายที่ร้านราคา 20 บาทนะครับ นี่คือวิธีประกอบนะครับ ก็คือเราจะเอาปีกของ เฮลิคอปเตอร์นี้มากดลงเฉยๆนะ กดให้ครบทั้ง 3 ด้านเลย เพราะเรามี 3 ปีกนะครับ หลังจากนั้นนี่คือตัวเฮลิคอปเตอร์ของเขานะฮะ หลังจากนั้นนี่ เราจะมีฐานปล่อย เอ๊ะเดี๋ยวนะ ตรงนี้เราต้อง ล็อกก่อนด้วย นี่ไงเราจะล็อกตัวปีกนะฮะ ด้วย ชิ้นนี้
แล้วก็ด้วย
นี่หลังจากนั้น เราก็จะเอาใส่ที่ฐานปล่อยนะครับ ฐานปล่อยก็คือตัวนี้นี่เองเนี่ยใส่แบบนี้ แล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวนะ นี่ก็จะเข้าล็อกพอดี เราก็จะดึงนะครับST เดี๋ยว ST เป็นคนปล่อยนะ
จะลอยไปที่โย
ดีครับเวลาที่เราดึงนะครับ เราจะดึงแรงนิดนึงนะครับ ดึงกระชากแล้วเจ้าเฮลิคอปเตอร์ก็จะลอยขึ้นเลยอ้าวไม่ได้ นะครับ เราจะดึงเชือกสีส้มนะครับ ตรงสีส้มที่ดึง โอ้โหลอยแรงมาก ดึงสีส้มนะครับ เวลาดึง เชือกสีส้มแรงๆ